อ้วนเกินร้อยใจเกินรัก บทประพันธ์โดย สวิชยา ให้เสียงภาคโดยมาริยา สงวนลิขสิทธิ์ตามพระราชบัญญัติลิขสิทธิ์ฉบับเพิ่มเติม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ไม่อนุญาตให้ทำซ้ำ ดัดแปลง สแกนหนังสือ คัดลอกเนื้อหาส่วนหนึ่งส่วนใดหรือทั้งหมด เพื่อสร้างฐานข้อมูลและเผยแพร่ต่อสาธารณชน โดยไม่ได้รับอนุญาต บทที่หนึ่ง รถชน แฟนนอกใจ และสะพาน เสียงนั้นเรียกให้ทุกคนหันไปมองเป็นตาเดียว แล้วจากนั้นก็เกิดไทยมุงขึ้นทันที ทุกคนปรี่เข้ามาหาร่างอวบอ้วน ที่ล้มอยู่หน้ารถคันหรู เจ้าของรถมีสีหน้าไม่สู้ดีนัก ทั้งตื่นตระหนก ระคนอารมณ์เดือดดาล แต่ดูท่าอารมณ์โมโหคงมากกว่า เจ้าของรถเป็นชายร่างผอมแห้ง อายุราวๆสี่สิบปีได้ เขาเดินวนเป็นหนูติดจัน ขยี้ผม ปากก็บ่นพึมพำ จนไทยมุงแถวนั้นต้องเรียกสติ ให้เขามาดูคนเจ็บ แต่ชายหนุ่มกลับพรุสวาทคำหยาบคายออกมา เดินข้ามถนนประสาอะไรวะอีอ้วน คนเจ็บที่ถูกเรียกว่าอีอ้วน ถึงกับผงะ หล่อนน้ำตาไหล มองบาดแผลที่เกิดจากอีกฝ่ายขับรถไม่ระวัง หัสพรมั่นใจว่าตนเดินมาอย่างดี แม้ร่างจะอวบอ้วนหนักกว่าร้อยกิโลกรัม ทว่าหล่อนระมัดระวัง เดินมองทางและหลบรถที่ขับสวนกันไปมาอย่างดี หนูหนูเรียกข้าทำขวัญให้หนักๆเลย ปากพล่อยแบบนี้ ป้าขายผลไม้สะกิดไหลหล่อน พลางบุ้ยปากไปทางคนที่แต่งตัวดี แต่จิตใจคงตรงกันข้าม ข้าทำขวัญอะไร ชายคนนั้นสบถอีกครั้ง หน้าตาทะมึงขึงโกรธ เขาปรีเข้ามาพร้อมง้างแขน คล้ายจะเข้ามาทำร้ายทั้งหัสพร และป้าขายผลไม้ โชคดีที่มีคุณลุงวัยกลางคน และพี่ๆวินมอเตอร์ไซค์ช่วยไว้ ชายคนนั้นเดินกระฟัดกระเฟียด ก่อนขึ้นรถแล้วขับออกไป โดยไม่สนใจคนเจ็บที่ตนเองขับรถชนสักนิด ชั่วจริงๆ ไอ้ห่านี่ แล้วก็มีเสียงกลด่าลอยมาอีกหลายคำจากไทยมุง หัสพรคิดว่าตนเองจะเป็นลมแดดตายก่อนได้มาโรงพยาบาล ถ้าไม่ได้รับความช่วยเหลือจากลุงแท็กซี่ ที่สละรถให้หล่อนขึ้นไปนั่ง ขาเจ็บและไม่สามารถลุกยืนเองได้ พี่วินมอเตอร์ไซค์ประมาณ สี่ห้า คน จึงต้องแบกหัสพรที่น้ำหนักกว่าร้อยกิโลกรัมขึ้นรถ หญิงสาวยกมือไหว้เหนือหัว กล่าวขอบคุณยกใหญ่ พี่วินส่ายหน้าบอกไม่เป็นไร ทว่าเม็ดเหงื่อที่อยู่บนหน้าของพี่ๆเขานั้น สามารถบอกได้ดีทีเดียวว่าหล่อนต้องลดน้ำหนักจริงจังแล้วล่ะ โรงพยาบาลที่คุณลุงแท็กซี่พามา ทำให้หัสพรใจชื้น หล่อนยิ้มกว้างทันทีที่รถหักพวงมาลัยเลี้ยวมาทางประตูฉุกเฉิน สาเหตุที่ดีใจ คงเพราะแฟนสาวของหล่อนเป็นแพทย์แผนกอายุรกรรม และตอนนี้ก็กำลังเป็นอาจารย์หมอสอนนักศึกษาแพทย์ ช่วงนี้ทั้งหล่อนและแฟนสาวจึงไม่ค่อยได้เจอกัน กระทั่งคุยโทรศัพท์ก็ไม่มี อาจมีข้อความสั้นๆ เช่น กินข้าวแล้ว ฝันดี หรือบอกว่าวันนี้มีเคสด่วน ซึ่งหัสพรเข้าใจดีและไม่เคยคิดงอแง อาจจะมีน้อยใจบ้าง แต่หากคิดว่าการที่แฟนสาวไม่มีเวลาให้หล่อน มันคือการที่อีกฝ่ายจะได้ช่วยคนได้อีกมาก หัสพรจึงทำตัวเป็นแฟนที่ดี และพร้อมจะเข้าใจ หลังจากทำแผลเสร็จ ร่างตุ้ยหนุยจึงมานั่งรอรับยาบริเวณหน้าห้องจ่ายยา ระหว่างที่รอประกาศชื่อ หางตาเห็นร่างที่คุ้นเคย หัสพรคลี่ยิ้มแล้วรีบลุกขึ้น เดินไปตามทางที่เพิ่งเห็นแฟนสาว แต่เพราะอาการบาดเจ็บจึงทำให้เดินได้ช้ากว่าปกติ หญิงสาวหน้าม้อยหันซ้ายแลขวา ไม่พบแฟนสาวของตนแล้ว โทรศัพท์หาอีกฝ่ายก็ไม่รับ เดินไวจริงๆ บ่นพึมพำ พลางลากขาเดินไปตามทางอีกด้าน ซึ่งไม่ค่อยมีคนไข้ และหล่อนก็เห็นร่างเพรียวในชุดกาวอีกครั้ง หัสพรยกมือขึ้น อ้าปากกำลังจะเรียกชื่อ ทว่าคนรักกลับเดินอ้าแขนตรงไปกอดผู้หญิงอีกคน ร่างอ้วนชะงักงัน ใจเต้นไม่เป็นสัม มือไม้สั่นและชาว่าไปทั้งตัว คิดถึงพิมพ์จังเลยค่ะ หมอนัดแฟนของหล่อนบอกว่าคิดถึงคนในอ้อมกอด แหม ก็เจอหน้ากันอยู่ทุกวันยังจะมาบอกคิดถึงอีกนะคะ ผู้หญิงคนนั้นหัวเราะเสียงใส ก่อนเขย่งเท้าจรดปลายจมูกยังแก้มที่หัสพรเคยดอมดม ทั้งสองคนยังพูดอีกหลายประโยค ทว่าหูหัสพรเหมือนดับไม่รับรู้อะไรแล้ว ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตนเดินลากขาที่เจ็บเข้าไปใกล้ทั้งคู่ทีละนิด พี่หมอนัท หัสพรคิดว่าหล่อนตะโกนเสียงดัง แต่ในความจริงมันช่างแผ่วเบา คนถูกเรียกผงะเล็กน้อย ส่วนคนในอ้อมกอดก็เพียงแค่ขมวดคิ้วเล็กๆ นี่ มันอะไรกันคะ หล่อนเคยคิดว่าหากจับได้ว่าแฟนมีคนอื่นคงร้องโวยวาย กระชากผมนางชู้ และลงมือตบตีคนของตนให้หนำใจ แต่ในความเป็นจริง คนร่างอ้วนได้แค่ยืนนิ่ง ส่งคำถามไร้สาระไปให้ อะไรเหรอคะหมอนัท ผู้หญิงอีกคนเอ่ยขึ้นอย่างสงสัย รู้สึกกลิ่นไม่ดี มองคนตัวสูงกับคนร่างอ้วนสลับกันไปมาอยู่นานสองนาน ผ่านไปชั่วอึดใจ หมอนัททำเพียงถอนหายใจหนักๆ แล้วขยับเข้ามาใกล้หัสพรมากขึ้น พี่จะบอกหันษาหลายครั้งแล้ว แต่ยังไม่มีโอกาส บอกอะไร นั่นไม่ใช่คำถามจากหัสพร ทว่าเป็นอีกคนที่ยืนอยู่ข้างๆหมอนัท เดี๋ยวพี่คุยกับหมอเพรียวทีหลังนะคะ ทำไมต้องคุยทีหลัง นั่นสิคะ ทำไมไม่คุยพร้อมกันเลย หัสพรออกความคิดเห็นบ้าง ทำไมคนที่เป็นแฟนหล่อนต้องคุยกับคนที่ชื่อหมอเพรียวลับหลังหล่อน หมอนัทเม้มปาก เหลือบมองหัสพรที หมอเพรียวที พอคนร่างสูงเพรียวถอนหายใจ หญิงสาวทั้งสองก็อดทนรอไม่ไหว พูดออกมาสักทีเถอะค่ะพี่นัทนี่มันเรื่องอะไรกัน หมอเพรียวดูจะใจร้อนแต่มันก็ช่วยกระตุ้นให้คนที่รู้เรื่องราวดีที่สุดได้เปิดปากออกมา สิ่งที่พี่จะบอกกับหันษาก็คือ เราเลิกกันเถอะพี่มีแฟนใหม่แล้ว ฮะ เป็นหมอเพรียวที่ตกใจจนร้องเสียงหลงหล่อนพ่นลมหายใจหนักๆมองหัสพรตาขวางและลามไปทางคุณหมอนัทที่หลายใจก่อนจะสะบัดตัวเดินหลีกไปอีกทางหมอนัทเรียกไว้พลางทำท่าจะเดินตามแต่ถูกหัสพรรั้งแขนไว้แทน พี่หมอนัทนอกใจหันษา ในน้ำเสียงที่เปล่งออกมามีแต่ความเสียใจทั้งยังผิดหวังในตัวคนตรงหน้าน้ำตาคลอหน่วยจวนไหลเมื่อรู้ว่าเส้นทางรักของตนเองกำลังจะจบลงและเป็นการจบที่ไม่ดีเอาซะเลย ทุกอย่างก็เป็นเพราะหันษานั่นแหละ อะไรนะคะ หล่อนแทบไม่เชื่อว่าคนที่เคยรักกันกลับโยนความผิดมาที่หล่อนทั้งๆที่หมอสาวเป็นฝ่ายนอกใจมีคนอื่น พี่อายคนหันษารู้บ้างไหมทุกครั้งที่เดินกับหันษามีแต่สายตารังเกียจ พี่หมอ คนที่เคยใจดีคอยติวหนังสือเรียนให้คอยไปรับไปส่งสมัยเรียนมหาวิทยาลัยหรือให้กำลังใจหล่อนทุกครั้งยามเผชิญปัญหาและเป็นคนที่บอกว่ารักหล่อนมากที่สุดมาบัดนี้กลับกลายเป็นคนที่ทำให้อีกฝ่ายอายเพียงแค่เดินเคียงคู่ เวลามองกระจกไม่อายตัวเองบ้างเหรอหันษาน้ำหนักหันษามันพุ่งไปร้อยกว่าโลแล้วนะพี่บอกให้หันษาลดก็ไม่ยอมลดสักที น้ำเสียงหมอนัทดูหงุดหงิดมองแฟนสาวด้วยสายตาที่รังเกียจเดียดฉัน พี่หมอก็รู้ว่า ข้ออ้างของคนไม่รักตัวเองแค่ตัวเองยังทำให้ดูดีไม่ได้เลยแล้วจะมาดูแลอะไรพี่ได้เอาเป็นว่านับจากเวลานี้ไปเราไม่ได้เป็นอะไรกันแล้วนะพี่จะไม่ขอโทษเพราะตัวหันษาไม่คิดจะดูแลตัวเองพี่ถึงมีคนอื่นเพราะแบบนี้ไง สิ้นประโยคนั้นหยดน้ำตาใสก็ร่วงกระทบแก้มยุ้ยที่คนร่างสูงเคยสัมผัสอย่างทนุถนอมหมอนัทจรดปลายจมูกโด่งไม่รังเกียจเลยสักครั้งทว่าวันนี้หัสพรกลายเป็นคนอื่นและหมอนัทยังตั้งแง่รังเกียจหญิงสาวโทษว่าหล่อนไม่ดูแลตัวเองและปล่อยให้น้ำหนักขึ้นไปมากถึงร้อยกว่ากิโลกรัมทั้งๆที่ความจริงหัสพรป่วยเป็นโรคไทรอยด์ต่ำต่อมไทรอยด์สร้างฮอร์โมนน้อยเกินไปทำให้เหนื่อยง่ายขี้เกียจไม่อยากทำอะไรน้ำหนักขึ้นง่ายจึงอ้วนแบบบวมฉุเช่นที่เป็นอยู่ตอนนี้หมอนัทรู้ทุกอย่างแต่กลับโยนความผิดทุกอย่างมาที่หล่อน คนเห็นแก่ตัว มือป้อมยกขึ้นปาดน้ำตาหมดคำจะพูดเค้นเสียงออกมาได้แค่นั้น โอเคพี่ยอมรับงั้นระหว่างเราจบกันแค่นี้ หมอนัทแค่ยักไหล่เหมือนไม่ยี่หระสิ่งที่เอ่ยออกมาทั้งหมดร่างสูงหันหลังเดินไปตามทางที่หมอเพรียวเพิ่งเดินจากไปหัสพรทรุดลงกับพื้นร้องไห้สะอึกสะอื้นและคงเพราะเสียงแห่งความเสียใจดังไปถึงหมอนัทกระมังถึงหยุดแล้วหันกลับมามองหัสพรมองฝ่ายนั้นผ่านม่านน้ำตาใจสั่นขึ้นมาอีกครั้งหากหมอนัทเอ่ยขอโทษและขอโอกาสหล่อนจะ ของที่อยู่คอนโดหันษาพี่จะไปเอาวันพรุ่งนี้แล้วกันส่วนของที่พี่เคยให้หันษาพี่ไม่เอาคืน คนใจร้ายพูดแค่นั้นแล้วหันหลังกลับเดินจ้ำอ้าวไปอีกทางโดยไม่หันกลับมามองร่างอ้วนที่ปิดหน้าร้องไห้โฮเสียใจเจียนตายสักนิด ตะวันตกดินท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีเข้มอากาศยังร้อนทว่าหัวใจของหันษากลับหนาวเหน็บหล่อนไม่รู้ตัวด้วยซ้ำว่าออกจากโรงพยาบาลมาตอนไหนร่างอวบอ้วนเดินโซซัดโซเซไปตามทางโดยที่ใบหน้ายังคงเปรอะเปื้อนไปด้วยน้ำตาคำพูดของแฟนสาวยังดังก้องในหู พี่อายพี่รังเกียจ หัสพรร้องกรีดสุดกายปิดหูปล่อยน้ำตาให้ไหลพรากไม่สนใจใครหากเมื่อเวลาผ่านไปครู่ใหญ่พอเงยหน้ามองไปรอบกายกลับมีสายตาที่คล้ายกับหมอนัทมองมาที่หล่อนมากมายหัสพรพยายามพาตนเองออกจากตรงนั้นหญิงสาวกัดปากลากขาที่บาดเจ็บไปจนสุดทางเดินข้างหน้าคือสะพานทอดยาวไม่มีแม้กระทั่งแสงไฟหรือผู้คนอยู่ๆในหัวของหัสพรก็คิดเรื่องบางอย่างขึ้นหล่อนเป็นโรคไทรอยด์ต่ำภายหลังการสูญเสียพ่อแม่ไปไม่นานหลังจากเรียนจบมหาวิทยาลัยการกินยาและพบแพทย์ต่อเนื่องทำให้หล่อนดีขึ้นก็จริงแต่ความเหงาและว้าเหว่จากการไม่เหลือใครในครอบครัวอีกแล้วก็ทำให้หล่อนสร้างความสุขให้ตัวเองโดยการกินและเสาะแสวงหาของอร่อยความคิดเรื่องการทิ้งชีวิตล้าจากโลกใบนี้เคยมีช่วงที่พ่อแม่จากไปใหม่ๆหัสพรกินไม่ได้นอนไม่หลับเอาแต่ร้องไห้เคยคว้ามีดขึ้นมาหมายจะตัดเส้นเลือดใหญ่ทว่าบางอย่างฉุนให้หยุดความคิดนั้นรอยยิ้มของพ่อแม่ที่เคยส่งมาให้เป็นสิ่งที่ทำให้หัสพรยืนหยัดและต่อสู้กับโรคไทรอยด์ต่ำหล่อนรู้จักกับหมอนัทตั้งแต่ยังเรียนมหาวิทยาลัยฝ่ายนั้นเป็นคนอารมณ์ดีพูดจาไพเราะทั้งหยอดและหยอดหัสพรจนความสัมพันธ์พัฒนามาเป็นคนรักตั้งแต่พบว่าตัวเองป่วยหล่อนก็ไปรักษาและกินยาต่อเนื่องแต่การคุมน้ำหนักให้กลับไปผอมดังเดิมมันทำได้ยากในช่วงแรกๆหมอนัทยังคอยให้กำลังใจทว่านานไปกลับออกห่างโดยให้เหตุผลว่าคนไข้ล้นโรงพยาบาลแลกเวรไม่ได้และสารพัดเหตุผลหล่อนเพิ่งมารู้วันนี้ที่แท้คนที่เคยดีมาตลอดนั้นนอกใจไปมีคนอื่นนานแล้ว มือป้อมลูบไปตามราวสะพานด้วยใจเบาหวิว ในโลกนี้หล่อนไม่เหลือใครแล้ว บิดามารดาอยู่บนสวรรค์มานานหลายปี ท่านคงเหงา หากว่าหล่อนตามท่านไปคงจะดี ใบหน้ากลมแหงนมองท้องฟ้าที่มืดมิด คล้ายชีวิตของหล่อน การลาจากโลกใบนี้กลับมาอยู่ในหัวอีกครั้ง อยู่ต่อก็ไร้ประโยชน์ หล่อนไม่เหลืออะไร หรือใครต้องสนใจ และคนบนโลกใบนี้ก็ไม่ได้ใส่ใจหล่อนในตอนที่มีชีวิตอยู่หรอก คนที่คิดฝากผีฝากไข้และฝากดวงใจทั้งดวงไว้ให้ กลับรังเกียจและอายที่จะอยู่ร่วมกัน คิดแค่นั้นมือป้อมๆกระชับราวบันไดแน่นขึ้น สายตาเริ่มมองหาสิ่งที่จะส่งตัวเอง ลงไปยังใต้ผืนน้ำที่เงียบสงบ หัสพรว่ายน้ำไม่เป็น การตะเกียกตะกายคงมีแค่ในช่วงแรก เพราะเริ่มกลัว หากหมดแรง หล่อนก็คงร่วงลงยังก้นแม่น้ำ น้ำตาร่วงเผาะ หัสพรปัดมันออกทั้งบนหน้าและหลังมือ ยกขาขึ้นปีนสะพาน ขาอีกข้างกำลังจะตามมา ทว่ากลับมีแรงมหาศาลมาดึงรั้งหล่อนไว้ ใครสักคนอุ้มหล่อนได้ ทั้งๆที่หล่อนน้ำหนักร้อยกว่ากิโลกรัม นี่คุณคิดจะทำอะไรน่ะ เสียงนั้นเหมือนตีเตียน ทว่าก็แฝงไปด้วยความห่วงใย เพียงแค่นั้นน้ำตาที่คิดว่าแห้งเหือดไปแล้ว กลับล้นทะลักหลั่งไหลออกจากดวงตา ไม่สามารถมองเห็นอะไรได้อีก หัสพรร้องไห้จนตัวโยน หล่อนสะอื้นไห้อยู่ใต้ไหล่กว้างของคนที่เข้ามาช่วย ไม่ให้หล่อนล้าชีวิตจากโลกนี้ คุณจะไม่เป็นไร ฉันอยู่ตรงนี้ค่ะ ฝ่ามือเรียวลูบเบาๆบนหลังที่ชื้นไปด้วยเหงื่อ หญิงสาวรู้ดีว่าคนในอ้อมแขนกลัวเพียงใด แต่คงเพราะหมดสิ้นหนทาง และอาจโดดเดี่ยวอ้างว้าง จึงเลือกวิธีนี้ ดีที่เธอกลับมาจากทำงาน และเดินข้ามสะพานนี้ทุกวัน พอเห็นหล่อนกระชับมือกับราวสะพาน สูดหายใจเข้าเต็มอกและเริ่มปีนป่าย ก็เข้าใจทันทีว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้น ภูสิตาใส่เกียร์หมาวิ่งมาคว้าตัวหล่อน ก่อนที่จะเกิดเรื่องร้าย เพิ่งมารู้สึกตัวตอนที่กอดปลอบว่าหล่อนนั้นมีขนาดตัวที่ใหญ่เหมือนกัน ไม่น่าเชื่อว่าความตกใจจะทำให้เธอรั้งร่างนั้นขึ้นอก แล้วเหวี่ยงลงมาอยู่ข้างล่างได้ เวลาผ่านไปสักพักใหญ่ เจ้าของร่างอวบอ้วนหยุดร้องไห้แล้ว ทว่ายังคงนั่งกอดเขาหมดอาลัยตายอยากอยู่ ภูสิตาทอดมองถุงอาหารที่เธอทิ้งลงพื้น เมื่อตอนที่พุ่งเข้ามาช่วยคนที่เอาแต่กอดเขา ไม่พูดไม่จา ท้องเริ่มหิว ตาก็เริ่มง่วงแล้วด้วย ดีนะที่พรุ่งนี้เป็นวันหยุด คุณต้องการให้ช่วยอะไรไหมคะ ไหนๆก็เอาตัวเข้ามายุ่งแล้ว จะยุ่งต่อก็คงไม่เป็นไร อยากกลับบ้านไหม เดี๋ยวไปส่ง สภาพนี้ขืนปล่อยไว้ลำพัง ไม่แคล้วคงคิดทำร้ายตัวเองอีกแน่ๆ ภูสิตาพยายามช่วยเท่าที่จะทำได้ พอถามออกไป ฝ่ายนั้นก็ยังเงียบอยู่ ฉันจะแจ้งตำรวจแล้วนะ อิ อย่านะคะ ไม่ได้จะขู่แต่เพราะไม่รู้ว่าจะทำยังไงกับสถานการณ์ตรงหน้าต่อไปดีจึงเลือกพึ่งพาผู้พิทักษ์สันติราษฎร์แล้วกันทว่าเจ้าตัวกลับปฏิเสธเสียงสั่น แล้วคุณอยากกลับบ้านไหมฉันจะไปส่ง คำตอบคือการส่ายหน้าช้าๆฉันไม่อยากกลับไปเห็นภาพเดิมๆภูสิตาไม่รู้หรอกว่าภาพที่หล่อนเห็นคืออะไรหากแต่ให้เดาหล่อนอาจอกหักแล้วที่บ้านคงเต็มไปด้วยภาพและกลิ่นของแฟนกระมัง เราจะไปไหน ไปบ้านคุณได้ไหม บทที่สองตอบแทน ห้องขนาดยี่สิบห้าตารางเมตรดูเล็กลงถนัดตาเมื่อมีคนร่างอวบอ้วนนั่งคุดคู้อยู่ตรงมุมห้องภูสิตายืนเกาหัวแกรกๆไม่รู้จะเอาตัวเองไปอยู่ตรงไหนทั้งๆที่นี่มันเป็นห้องของเธอแท้ๆหญิงสาวยังคงสะอื้นให้แต่ไม่ได้ปล่อยโฮเหมือนคราแรกที่พบกันภูสิตาถอนหายใจกวาดตาทั่วห้องก่อนจะนั่งลงจะไม่ได้ด้วยซ้ำว่าตอนนั้นเธอคิดอะไรอยู่พอหล่อนเงยหน้าขอ ไปบ้านคุณได้ไหม น้ำเสียงที่เอ่ยสั่นเครือและใบหน้าที่เปื้อนไปด้วยหยาดน้ำตาทำให้คนขี้สงสารอย่างภูสิตาตอบตกลงในวินาทีต่อมาสุดท้ายจึงพาหล่อนเดินข้ามสะพานลัดล้อมาจนถึงอพาร์ตเมนต์ที่เช่าอยู่ประมาณสองปีกว่าๆและเพราะภูสิตายังคงค้างค่าห้องอยู่หลายเดือนจึงทำตัวลับๆล่อๆหลบเลี่ยงทั้งกล้องวงจรปิดและสายตาของเจ้าของห้องพักคนร่างอ้วนเองก็ต้องพลอยทำตัวเล็กลีบไปด้วยทั้งๆที่ตัวหล่อนใหญ่พอๆกับหมีควายสักตัวเลยล่ะสุดท้ายก็พากันขึ้นมาบนห้องเช่าจนได้ ภูสิตาปล่อยให้แขกได้ร้องไห้ให้พอใจในหัวยังคงสับสนมึนงงอยู่คิดไม่ออกว่าจะทำยังไงกับสถานการณ์นี้ดียังคิดได้ไม่เท่าไหร่เสียงโวยวายและการเคาะประตูแบบกระหน่ำก็ดังขึ้น อยู่ในห้องใช่ไหมตาค่าเช่าที่ค้างไว้เมื่อไรจะจ่ายนี่เจ๊ใจดีให้ค้างมาห้าเดือนแล้วนะถ้าตายังไม่จ่ายพรุ่งนี้เจ๊จะให้คนมาเอาของตาออกจากห้อง เจ้าของห้องลนลานเปิดประตูหวังเจรจาแต่ยังไม่ทันได้พูดอะไรกลับโดนสวนกลับเป็นบิลค่าเช่ายาวเป็นหางว่าว ตาขอเวลาอีกอาทิตย์หนึ่งได้ไหมคะเจ๊ใหม่เดี๋ยวค่าเทรน พอไม่ต้องพูดแล้ว เจ๊ใหม่สาวใหญ่วัยห้าสิบยกมือขึ้นสองข้างเป็นท่าพระพุทธรูปปางห้ามญาติสีหน้าบ่งบอกว่าขี้เกียจฟังเรื่องเดิมๆเต็มแก่ เจ๊ฟังมาห้าเดือนแล้วนะตาจากนี้ผัดไม่ได้อีกแล้วถ้าเป็นคนอื่นเจ๊ไล่ออกจากห้องพักไปแล้วนะเจ๊เห็นแก่ตาที่เคยช่วยเจ๊เรื่องผัวเก่าไว้แต่นี่มันก็หลายเดือนแล้วนะคนอื่นเขาหาว่าเจ๊ลำเอียงกันหมดครั้งนี้เจ๊จะเห็นแก่เรื่องราวครั้งก่อนตาต้องหาเงินมาจ่ายค่าเช่าห้องสักสองเดือนก็แล้วกันแล้วเจ๊จะให้เช่าต่อ ภูสิตายิ้มออกยกมือไหว้ท่วมหัวทว่าประโยคต่อมากลับทำให้เธอหุบยิ้มทันที ภายในวันพรุ่งนี้ก่อนเที่ยง เจ๊ตาหาเงินให้ไม่ทันหรอกค่ะ ขอเวลา ไม่ได้แล้วจริงๆ ตาต้องเข้าใจเจ๊ด้วยสิ เงินไม่ใช่น้อยๆเลยนะที่ตาค้างไว้น่ะ ภูสิตาไหลตก เข้าใจเจ๊ใหม่ดีทว่าตอนนี้เธอขัดสนจริงๆ อาชีพเทรนเนอร์ของเธอไม่ได้รุ่งอย่างที่คาดคิดไว้ ลูกค้าส่วนมากเป็นผู้ชาย พวกเขาไม่ไว้ใจให้ผู้หญิงอย่างเธอ ดูแลคิดโปรแกรมการออกกำลังกายให้ แม้เธอจะทำได้ไม่ขาดตกบกพร่องก็ตาม ลูกค้าที่เธอได้รับส่วนมากก็เป็นรายวัน หรือไม่ก็ลูกค้าที่ทดลองออกกำลังกายสามวันหรือเจ็ดวันเท่านั้น ซึ่งรายได้ตรงนั้นมันไม่พอ เมื่อวันก่อนเธอเพิ่งนำกีตาร์สุดรักไปจำนำเพื่อนำเงินมาใช้เป็นค่ากินค่าอยู่ หากเธอโดนไล่ออกจากหอพัก ก็ยังไม่รู้ว่าจะหันหน้าไปพึ่งพาใคร เนื่องจากบิดาและมารดาอยู่ต่างจังหวัด เธอเข้ากรุงเทพมาทำงาน ตั้งแต่เรียนจบมหาวิทยาลัยแล้ว เงินที่ได้จากค่าจ้างก็ต้องเจียดส่งไปให้ท่านทั้งสอง นั่นก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ทำให้ภูสิตาไม่มีเงินใช้ ตกลงตามนี้นะตา ภายในวันพรุ่งนี้ก่อนเที่ยง ค่ะ ร่างสูงรับคำเสียงอ่อย รู้ดีอยู่แก่ใจว่าคงไม่มีปัญญาไปหาเงินจำนวนที่ค้างค่าเช่า มาจ่ายได้ทันในระยะเวลาที่กำหนด คืนนี้คงต้องทยอยเก็บของ ค่าเช่าที่ค้างทั้งหมดเท่าไหร่คะ แต่แล้วแขกที่มาอยู่ผิดที่ผิดทางก็เอ่ยขึ้น ภูสิตาหันมองร่างอ้วนที่เดินเข้ามาใกล้ทีละนิด ใบหน้าของหล่อนไม่มีคราบน้ำตาอยู่อีกแล้ว มีเพียงสีหน้าที่ตระหนกและกังวลเข้ามาแทนที่ เจ๊ใหม่กระชับกรอบแว่น มองสาวร่างอ้วนผ่านไหล่ของภูสิตาไป เมื่อครู่หล่อนไม่ทันได้สังเกตว่ามีแขกอยู่ในห้องของผู้เช่าด้วย ถามทำไมจะช่วยตาจ่ายเหรอ เจ๊ใหม่เบะปาก กวาดตามองคนที่เนื้อตัวมอมแมมอย่างดูแคลน แล้วเท่าไหร่ล่ะคะ ค่าเช่าเดือนละ สี่พันเจ็ดร้อย คูณหาเดือน เท่ากับ สองหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ค่าน้ำค่าไฟฉันไม่คิดก็แล้วกัน ถ้าเธอมีเงินจะช่วยตาจ่าย ฉันก็ยินดี งั้นบอกเลขบัญชีหรือให้ คิว อาร์ Code มาได้เลยค่ะ ทั้งเจ๊ใหม่และภูสิตานิ่งอึ้งไปชั่วขณะ ไม่คิดว่าหล่อนจะเป็นผู้ออกค่าเช่าที่ค้างให้ และเพราะทั้งสองคนเอาแต่ยืนตกตะลึงอยู่ หญิงสาวจึงเอ่ยขึ้นเพื่อเรียกสติ จะเอาไหมคะ ค่าเช่าที่ค้าง เอาสิ เอาสิ อ่ะ นี่ คิว อาร์ Code ภูสิตามองมือป้อมที่หยิบโทรศัพท์ออกมาจากกระเป๋า แล้วสแกนจ่ายค่าเช่าที่ค้างว่องไว ไม่เกินสามวินาที มือถือของเจ๊ใหม่ก็มีเสียงแจ้งเตือนยอดเงินที่โอนเข้ามา เจ๊ใหม่มองตัวเลขลอดเลนส์แว่น ทำไมโอนมาตั้งห้าหมื่น ภูสิตาชะเง้อมองมือถือของเจ๊ใหม่อย่างถือวิสาสะ ก่อนจะหันมามองคนใจดีที่เพิ่งจ่ายค่าเช่าที่ค้างให้เธอ แถมยังบวกเพิ่มไปอีกเท่า เป็นค่าเช่าล่วงหน้าค่ะ เจ๊จะได้ไม่ต้องมาทวงอีก อุ๊ย ไม่ทวงหรอกจ้า ตา งั้นเจ๊ไม่รบกวนเวลาแล้วนะ เจ๊ใหม่ส่งยิ้มหวานและเปลี่ยนโทนเสียงที่ใช้ฉับพลัน เมื่อประตูห้องปิดลง ภูสิตาที่เรียกสติกลับคืนมาได้แล้ว จึงเอาแต่มองคนร่างอ้วนตรงหน้า มองอะไรคะ คุณช่วยฉันทำไม ฉันไม่มีเงินคืนคุณหรอกนะ ตอนนี้หญิงสาวกรอบจนแห้ง เงินติดตัวมีไว้ใช้วันละ สามสิบถึงห้าสิบ บาทเอง เวลาไปทำงาน เธอเลือกจะตื่นก่อนเวลาสักสองชั่วโมงเพื่อเดินเท้า ส่วนอาหารกลางวันนั้น อาศัยพี่ๆเทรนเนอร์คนอื่นในฟิตเนส ใจดีแบ่งปันมาให้ เลิกงานแวะซื้อข้าวตรงตลาด ราคาไม่เกิน ห้าสิบ บาท ซึ่งได้เยอะ แบ่งไว้กินสองมื้อได้สบายทว่ายามนี้เธอติดเงินคนที่เพิ่งรู้จักกันไม่ถึงสองชั่วโมง ตั้ง ห้าหมื่น บาท ชาตินี้จะมีปัญญาที่ไหนมาใช้คืน ถือซะว่าตอบแทนที่คุณช่วยชีวิตฉัน มันเป็นสิ่งที่ใครเห็นก็ต้องทำอยู่แล้ว ใครจะยอมให้คนตายต่อหน้าเรา ถ้างั้น คุณก็หาเงินมาคืนฉันสิคะ ร่างอ้วนหันหลังแล้วเดินไปทางระเบียง ภูสิตาปวดจี๊ดที่ต้นคอ จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ใช่หล่อนรู้อยู่แล้วหรอกเหรอ ว่าเธอนั้นไม่มีเงินสักบาท จนต้องถูกทวงค่าเช่าที่ค้างน่ะ เพราะคุณไม่มีเงิน ถ้าฉันไม่ช่วย คุณก็ต้องโดนไล่ออกจากหอพักไป เจ้าหนี้รายใหม่หันกลับมา หล่อนกวาดสายตาไปทั่วห้อง ขนาด ยี่สิบห้า ตารางเมตร สายตาสะดุดอยู่กับอุปกรณ์ออกกำลังกายที่อยู่ข้างเตียง คุณเป็นเทรนเนอร์เหรอคะ คนร่างสูงพยักหน้า ถ้างั้น ฉันจะจ้างคุณมาเป็น พี ที ส่วนตัวค่ะ คะ คุณคิดรายชั่วโมงหรือรายเดือน ถามจริง เสียงที่เปล่งออกไปคล้ายละเมอมากกว่า ภูสิตากระพริบตาถี่ๆ ยังคงมึนงงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น เธอช่วยผู้หญิงตรงหน้าไม่ให้ฆ่าตัวตาย แล้วพามาที่ห้องพัก หล่อนจ่ายค่าเช่าห้องที่ค้างให้ และตอนนี้กำลังบอกว่าจะจ้างเธอเป็นเทรนเนอร์ส่วนตัวอีก คุณไม่ต้องกลัวฉันไม่มีเงินจ่ายนะคะ ฉันมีเงินเยอะ ไม่เชื่อดูนี่สิ สาวร่างอ้วนเดินอาดอาดเข้ามาใกล้ ยื่นมือถือมาให้ดู ตัวเลขที่ปรากฏในแอปธนาคาร เล่นเอาภูสิตาถึงกับเบิกตากว้าง มีเงินเป็นล้านเลย แล้วก็อุทานออกมาเสียงดัง ก่อนจะรีบเอามือปิดปากตนเอง เพราะกลัวห้องอื่นได้ยิน ภูสิตาส่ายหน้ารัวๆ ใช้นิ้วนับหลักของตัวเลข หน่วย สิบ ร้อย พัน หมื่น แสน ล้าน สิบล้าน เฮ้ย มีเงินเยอะขนาดนี้ อยากจะตายทำไมเนี่ย นั่นสิเนาะ เสียงหัวเราะนั้นดูสมเพชตัวเองพิกล ภูสิตารู้สึกผิดขึ้นมาทันที พอมองร่างอ้วนที่หน้าตามอมแมม เสื้อโชกไปด้วยเหงื่อไคล และขาที่มีแผล ก็คิดว่าหล่อนคงพบเรื่องราวที่หนักหนาสาหัสจริงๆ ถึงได้ทำเช่นนั้น ขอโทษค่ะ คนแก้มยุ้ยส่ายหน้า ส่งยิ้มเล็กน้อยเชิงไม่ถือสา หล่อนลอบมองคนตรงหน้าอีกครั้ง ดูเหมือนฝ่ายนั้นก็มีเรื่องทุกข์ใจเช่นกัน ไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าหลายเดือน และดูท่าอาชีพที่ทำอยู่ ก็ไม่ได้สร้างรายได้เท่าที่ควร ภายในห้องสี่เหลี่ยม เตียงกับทีวีที่เป็นสิ่งพื้นฐานยังไม่มีเลย หล่อนปลายตามองเสื่อผืนเล็ก กับหมอนและผ้าห่มสีซีดๆ และฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าหล่อนนั้นช่างโง่เขลาซะจริง ชีวิตที่ผ่านมาก็เรียกว่าสมบูรณ์ดีแล้ว เพียงแค่ขาดบิดามารดา เพราะท่านบุญน้อยจึงลาจากโลกนี้ไปซะก่อน แฟนที่คบหาดูใจกันมาหลายปีนอกใจ ก็ไม่เห็นต้องปลิดชีพตนเองเลย หล่อนยังมีคอนโดมิเนียมขนาด สามสิบสาม ตารางเมตร มีรถเก๋งอีกคันซึ่งผ่อนหมดไปนานแล้ว และยังมีเงินอีกหลักสิบล้าน จากมรดกของพ่อแม่ และอาชีพนักเทรดหุ้นที่หล่อนทำมาหลายปี จนสามารถมีเงินสะสมในจำนวนนั้นได้ สูดลมหายใจลึกๆเข้าปอด ปาดคราบน้ำตาออกจนเกลี้ยง แงนหน้าขึ้นส่งยิ้มให้คนที่มีบุญคุณที่สุดในตอนนี้ ขอบคุณคุณนะคะ ที่ช่วยชีวิตฉันไว้ ไม่เป็นไรค่ะ คุณเองก็ช่วยฉันเหมือนกัน คุณชื่อต้าใช่ไหม ฉันชื่อหันสานะ ชื่อน่ารักจัง หัสพรชะงัก ภาพความทรงจำที่หล่อนไม่อยากคิดถึง ผุดขึ้นในหัว หล่อนเคยบอกชื่อกับหมอนัท และฝ่ายนั้นก็ชมเหมือนคนตรงหน้า อยู่ๆน้ำตาก็ร่วงลงอีกครั้ง มือป้อมยกขึ้นหมายเช็ดมันออก ทว่ากลับมีนิ้วเรียวปาดลงยังแก้มหล่อนแผ่วเบา อยากระบายไหม ฉันพร้อมรับฟังนะ หัสพรถอนหายใจ ทิ้งไหล่ให้ลู่ลง เอนหลังพิงผนังห้อง และเริ่มเปิดปากเอ่ยสิ่งที่อยู่ในใจ ตลอดการพูดคุย ภูสิตาทำหน้าที่เป็นผู้ฟังที่ยอดเยี่ยม เธอเพียงพยักหน้าและรับคำในลำคอ ไม่ได้แทรกหรือออกความคิดเห็น และลอบมองอากัปกิริยาของอีกฝ่ายนิ่งๆ ดูเหมือนแขกของเธอจะไม่ได้มีความคิดแบบตอนที่อยู่บนสะพานอีกแล้ว เรื่องที่เกิดขึ้นคงเป็นอารมณ์ชั่ววูบของคนที่เสียใจมากๆ กอบกับการถูกรถชน เลยทำให้หล่อนคิดว่าไม่เหลือใครแล้วบนโลกใบนี้ ภูสิตากุมมือป้อมไว้หลวมๆ พยักหน้าและส่งยิ้มให้กำลังใจหัสพร ตอนนี้คุณมีฉันนะ แค่เพียงคำปลอบโยนสั้นๆนั้น กลับทำให้อกของคนร่างอ้วนสั่นสะท้าน หล่อนร้องไห้โฮออกมาอีกครั้ง ทั้งๆที่ตลอดการระบายไม่มีน้ำตาสักหยด ภูสิตาทำตัวไม่ถูก จึงเลือกเลื่อนกายเข้ามาหา และโอบกอดร่างอ้วนไว้ ถึงมือทั้งสองข้างจะเอื้อมไม่ถึงกัน แต่เธอก็สามารถตบหลังหล่อนเบาๆ เพื่อส่งกำลังใจให้ได้ เจ้าของห้องนั่งกอดหัสพร จนอีกฝ่ายสงบลง พอหล่อนผละออกจึงปรากฏเสื้อกีฬามีคราบน้ำตาเป็นวงกว้าง ภูสิตาแค่ยิ้มไม่ได้ถือสาอะไร สถานการณ์กลับมาเงียบงันอีกครั้ง จนกระทั่ง ใครสักคนท้องร้อง ทั้งภูสิตาและหัสพรมองหน้ากันเลิ่กลั่ก ก่อนที่คนหิวจะยิ้มแห้งๆ กุมมือที่ท้อง ขอโทษทีค่ะ ข้าวที่ฉันซื้อมามันตกตอนช่วยคุณ ตอนนี้เลยหิวมาก ไม่คิดว่าเทรนเนอร์ก็กินตอนดึกเหมือนกัน หัสพรคิดอยู่เสมอว่าอาชีพเทรนเนอร์ต้องควบคุมอาหาร ไม่แอบกินมื้อดึกแบบหล่อน กินค่ะ แต่ก็ต้อง burn ออกด้วย ฉันไม่ค่อยมีเวลา เพราะต้องดูแลลูกค้าในฟิตเนส บางทีลูกค้าก็นัดช่วงที่สะดวก ทำให้กินไม่เป็นเวลา เลยเลือกซื้ออาหารกลับบ้านมากิน แต่ส่วนมากก็เลือกกินพวกโปรตีนเป็นหลัก ไม่เน้นแป้งและลดน้ำตาล อ๋อ หัสพรพยักหน้าหงึกๆ ก่อนเบิกตาขึ้นพร้อมส่งยิ้มหวาน ฉันก็หิวเหมือนกันค่ะ งั้นเดี๋ยวเราสั่งเดลิเวอรี่มากินกันดีกว่าเนาะ ว่าจบก็หยิบมือถือขึ้นมาเข้าแอปสั่งอาหารทันที ภูสิตาไม่รู้ว่าหล่อนสั่งอะไรไปบ้าง แต่ดูเหมือนนิ้วป้อมๆนั้นจะสไลด์หน้าแอปจนคุ้นชิน เธอเห็นหล่อนคลิกเลือกช่ำชอง และสแกนจ่ายเงินผ่านแอปพลิเคชันเรียบร้อย ภายในเวลาไม่ถึงสิบนาที หล่อนไม่แม้แต่คิดว่าจะกินอะไรด้วยซ้ำ คล้ายว่าเมนูอาหารแทรกซึมอยู่ในส่วนของ cerebrum อยู่แล้ว รอประมาณ สามสิบ นาที ไรเดอร์โทรมาให้ลงไปรับอาหาร ภูสิตาขันอาสาไปเอง แต่พอเห็นสิ่งที่ไรเดอร์ถือไว้ก็ต้องผงะ ถุงอาหารขนาดใหญ่ และไม่ได้มีไรเดอร์แค่คนเดียวที่มาส่ง แต่มีถึงสามด้วยกัน นี่คุณจะกินหมดเหรอเนี่ย สั่งมาตั้งหลายอย่าง จำนวนอาหารพอยกถือเข้ามาในห้อง ก็เหมือนเล่นเวทเบาๆ ภูสิตาวางถุงอาหารลง พร้อมกับร่างอ้วนที่กระโจนเข้ามา ตาหล่อนมันวาวเปล่งประกาย โอ้โห ส้มตำ ไก่ย่าง น้ำตก ตับหวาน ต้มแซ่บ ข้าวเหนียวสามถุง ขนมจีนอีกหนึ่ง เทรนเนอร์สาวถึงกับอุทานอย่างตกใจ พอแบ่งอาหารออกมาเรียง ขนมปังอีก ชานมไข่มุกสามแก้วเลยหรือเนี่ย คุณจะกินคนเดียวเหรอ ใครบอก คุณก็ต้องกินเป็นเพื่อนฉันสิ เฮ้อ ใครจะไปกินหมด แล้วห้องฉันก็ไม่ได้มีตู้เย็นด้วยนะคุณหรรษา ภูสิตามีแค่กระติกน้ำสีเขียวที่ใส่น้ำแข็งไว้กินดับกระหายเท่านั้น แต่ก่อนก็เคยมีอยู่หรอกไอ้ตู้เย็นน่ะ แต่เอาไปขายแล้ว อ้าว ไม่มีหรอกเหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวฉันซื้อให้เอง อะไรนะ